สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับแสดงเบ้าดำครับ
อยากกินอ่อมหอยปะค่ะ อ่อมหอยขมพี่น้องมาดูค่ะอ่อมหอยต้อยก้นเรียบร้อยเนอะหอยจูบหอยขมบ้านเขาเนี่ยค่ะ ก็จะอ้อมเขากับมาต้อยก้นแบบนี้ เพราะอย่างว่าให้มันเวลานั้นเขากระจูบง่ายเนาะค่ะต้องต้อยก้นก้อนบนนะพี่น้องบ่าวเบียวลองงมมาให้มือนั่นแหละที่สุเสริมเบาสู้ฟังหน่อยค่ะก็เลยสิพาพี่น้องอ่อมหอยใส่ผักอีเลิศ เนี่ยค่ะมึงยอดผักปังดูพี่น้องนี่เด้อ เนี่ยที่ใส่อันอ้อมหอยแซ่บที่สุดนี่ค่ะผักปรังผักปังงามงามผักปังตลาดเนาะงามค่ะ เครื่องกับมีเครื่องเก่งเฮานี่แหละค่ะ ตะไคร้ พริกเนาะค่ะ พริกใส่หมดเราเป็นบ่เตรียมมาอะไรเสริมใส่หมดเราได้บอกพริกว่าได้ย่านเด้ แล้วก็ตะไคร้ ซอยลงไป ใส่ตะไคร้ลงไป มีหลายๆค่อยอ้อมไปขายมื้อหน้านะมันบ่หลายค่ะ คลิปเฮ็ดกับข้าวขายก็ยังบ่ได้ขายอยู่ค่ะช่วงนี้เขาบ่มีวัตถุดิบหลาย
ชื่อก็พออยู่นั่นเนาะ
ในอีกอย่างกับเพิ่นกับเพิ่งแล้วจากการจากงานน่าก็มี ในบ้านก็มีตั้งงานมีบุญมีหยังสินะค่ะ แล้วเสริมก็แล้วเอ้าเพิ่งเจ้าของกับบ่พร้อม ไปขายของกับสิจังไดอยู่เนาะเสียงมืบๆพี่น้อง ก็เลยว่า พักผ่อนไปน้ำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปน้ำแต่ว่าก็อยากไปเลาะเบิ่งเฮ็ดอยู่ดิ ฝนลกรอบนี้น้ำบ่พอบ่สะดอกคือบ่ตามคาด ให้สาวหมวยเลาะๆไปเลาะเบิ่งหมดเลือดหมดยาแล้วได้โลกว่านึง อืมไข่ลงไปนะคะแล้วก็โคกเขาสิบ่ไปซื้อโคกอันนั้นมาไว้จะใส่เนี่ยบ่แบบ
โคกหยัง
โคกอันนั้นนะฉันเห็นมันเฮ็ดคลิปแต่มันเป็นตะแดกดีดี
โคกหินบ่
โคกหินหนักๆขนาดแพงอยู่แต่ว่ามันก็เป็นตะโคกง่ายสำหรับ
โคกครับ
ตำไปแบบนี้แล้วนะค่ะ
อืมแหลกดี
ใส่ใบมะกรูดลงไปนะค่ะเมื่อนี้จะหั่นฝอย ให้เพิ่นเข้ากันดีๆแล้ว เครื่องเก่งเข้ากันหอมแล้วเนาะ ขาดบ่ได้อีหลีเด้ แล้วก็ข้าวเบื่อก่อนลืมเกือบใส่หัวหอมก่อน ข้าวเบื่อนี่มากเข้มข้นกะใส่ไปเลยเพราะว่ามันจะเข้าไปอยู่ในตัวหอยนะคะเวลาสุกมาแล้วมันจะแซ่บ แต่ก็ใส่พอดีนั่นแหละ อันใส่หลายๆมันก็เป็นโจ๊กเนาะค่ะ ใส่หลายเกินไปมันก็เป็นโจ๊ก แล้วพูดมากเพิ่นก็บ่ได้ว่าเด้มันนัวเป็นน้ำกันถ้าเมากินข้าว อืม นี่ตำไปจนละเอียดนะค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่หอมลงไปค่ะ หัวหอมเนาะ เนี่ยก็ตำเข้ากันไปเลย เข้าไปยุดโตหอยเวลาเราดูด ดูดหอยจูบหอยมันก็แซ่บค่ะ เครื่องเก่งเรียบร้อยแล้วก็ไปอ้อมรวดไปเนี่ยค่ะ อืมงามนี่ ที่ไหนคือมันงามกระดอกกระเดือแท้
งามมันซ้อนเลย
เพิ่นว่านเป็นเมล็ดออกมาล่ะผักอีเลิศใส่แบบนี้โลดเด้อค่ะบ่ต้องไปซอยดอก
โอ้จะกินน้องไว้เถอะ
สุกมากก็บ่มีหยัง ไปสุกมากก็อ่อนไปเนี่ยผักอีเลิศได้กินละผักอีเลิศป่านี่เนี่ยค่ะเอามาเหน็บนะ สาวเสริมไปเก็บเห็ดปวกแล้วก็เลยเอามาเหน็บนะมันเกิดอยู่ป่า ใบมันงามดิอยู่ในป่าให้งามมันบ่ถูกแดด อืมดู อ่อนนอดใส่สะดอกเนี่ย เบิ่ง ดูนะอ่อนเลยดิ
อ่อนแล้วนะ อืมอ่อนแล้ว
อืม นะพี่น้องดู ผักปังนะเสร็จก็ได้ไปไปอ้อมด้วยเนี่ยค่ะ โอ้ดังดีแท้
โอ้ดังดีเลย
อืม หอยลงไปขั่วใส่เครื่องก่อนนะค่ะ แต่คุณดีแท้มันเครื่องกับหอยทอกันเลย สูตรอ้อมขายเลยได้เนี่ยค่ะสูตรนี้เลย นี่เขาขั่วไปยังติดโตเครื่องที่เขาไปอยู่ในปากหอยเนี่ยค่ะแล้วก็ เวลากินก็แซ่บเลย แล้วเสริมใส่น้ำอย่านางเลยนะค่ะเพราะว่าเครื่องเขาหลาย
ลงไปเลย
ยานางบางอันนั่นกับบ่เคียวบางอันก็เคียว น้ำหลายเนี่ยก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเครื่องหลายค่ะแคนดีเป็นหยังนั่นน่ะ อืมป้องกันบ่ให้ติดหม้อหลายค่ะ ก็ต้องควร หอมปานนั้นดอกเพราะว่าหอยสุกง่ายอยู่ มันเป็นเนื้อสุกยากเนาะค่ะแล้วก็ปรุงเครื่องเลยนะค่ะ เกลือ ชูรสค่ะ ชูรสน้ำปลาร้านะคะ ถ้าส่วนจะบ่ใส่ผงปรุงรสนะคะเวลาอ้อมหอยแบบบ้านเขาน่ะ จะใส่แค่นี้แหละแล้วก็แซ่บเลย ขาดตรงไหนเขาก็ค่อยเติมเอามาค่ะ อืมโคตรดีละสุกละค่ะเครื่องเขาก็ใส่ผักเลย บางท่านจะบอกว่าอ้อมผักหน่อยนะคะบางท่านจะบอกว่าอ้อมผักหลายถ้าส่วนมากอ้อมผักหลายเพราะว่า แกงกินนี่กินกินผักยิ่งผักน้ำงาม อืมพี่น้องมึงเนาะผักเต็มหม้อค่ะแล้วก็ยกขึ้นจักหน่อยก็ได้ดอกเออ ให้เห็นเป็นหม้อเนี่ยมันก็ใบผักนะพี่น้องเนาะ นี่พอดีพอดีเออ ผักปังเป็นการง่ายเขากับปล่อยให้มันสุกจากเบิดก้อนเนาะค่ะถ้าปกติเขาใส่แตะผักอีเลิศกับปรุงรสก็ได้ อันนี้ผักปังมันมีก้านเขากับสิปล่อยให้มันยุบจักหน่อยนึง ให้ผักเละแต่ว่าเป็นยังค่ะเขาไปอยู่ในโตหอยแห้งแสบนะ นะคนจากบึดกันนะค่ะ อืมสุกแล้วนะค่ะบัดนี้พี่น้องคุณน่ะผักอ้วรั่วเข้ากันไปหมดค่ะอ่อมหอยแซ่บๆเนาะพี่น้องคุณน่ะอืมมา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 สดน้ำกันคุณน่ะอืม มาเด้อค่ะคุณน่ะมึงดูบัดนี้พี่น้องอืม แซ่บบ่ อ่อมหอยค่ะอ่อมหอย เมนูขายดีเมนูชอบกิน ขายก็ดีเฮ็ดกินก็แซ่บค่ะ
อืมไปครับพี่น้อง
ไปพี่น้องไปจูบหอยนำกันค่ะมาเด้อค่ะมากินข้าวนำกันพี่น้องได้สมพักเซียน
นี่
อ่อมหอยค่ะเป็นลักมือนี่แล้วก็ลาบไก่แล้วค่ะ มาเด้อค่ะมากินข้าวนำกันพี่น้อง
มันมันผักเล็กดอกเขาเอิ้นอิหยังเป็นเนาะ
อืม มาคุยพักปังนี่นะงามนี่
ผักปัง
อืม
สมัยใหม่ อ้าวงาม
ปีนาได้น้ำเนาะเขาลองไปซื้อเมล็ดมาว่านบ้าง หรือว่าเขาจะลองเก็บอยุ่น้ำหัวเขาบ้างตากแห้ง
อืม
อืม
ยอมแล้ว
สมัครเสียงก็บอกที่รถ เห็นขึ้นดังเลยเลย
โอ้ยเดี๋ยวน้ำปลาแดกอันนั้นมันฮ้อนก็ไม่ได้
อ้อมหอยกับเพชรเพชร
ไอ้จีเบิร์ดดีอ่ะ
อืม
เอาตัวนี้ใส่ก่อนหอมใส่ก่อนแล้วก็ไปใส่
เฮ้ยเตรียมมาหลายจังวะ
เอาน้ำปลาแดกมาให้นะคะ
มันเกี่ยวเมื่อไหร่ก็บอกว่าอีก ไอ้ว่าบอกว่าไม่เห็นแง่อีกเลย
ไม่ไปก่อนไม่ไปก่อน น้ำปลาแดกเอามาใส่ก่อนไปสิชุ่มอันนี้
ครับเว้ย อ้วนดีเนาะ
อืม
มีแน่อยู่ดอกเอานั่นไปตอกก่อนบัดบัดตอนนี้เอาเอานั่นออกมาแล้วก็ไปตอก
อืม
เอาตอกไปตักน้ำมัน
อืม
ใส่กระมังใส่ ตักน้ำเอาใส่กระมังมาอยู่ น้ำน้องอยู่
น้ำน้องบ่
อืม
อืม
อืมผมอ้อมขอบกันด้วย
อืม
ทบอ้อมขอบกันนี้ไหม
ไม่อย่างก่อน
ผมกับอ้อมนะขอบกันนี้แล้ว อืม
เดี๋ยวไปเห็นหนวดกับบ้านโกนจ้าเถอะ ปกปากละ อืม แซ่บ อย่าอ้อมหอยด้วยนะ เพื่อนมันเป็นวายเป็นไข่มันจะบ่แซ่บ ลูกก็ว่ากินข้าวแซ่บแซ่บ
โอ้ย
เฮ็ดรอบนี้บ่ออกอีหลีอ่ะพี่น้อง มาว่าเฮ็ดสิออกเรื่องมันเป็นสาว
เอาดูจะบอกเหรอ
สาวตัวเอ็ดแล้วบ่ออก
เดี๋ยวลองมึงอยู่ละ อืม
ใส่ผักปังมันเองแบบ เพื่อเอิญอย่างกับ อ้วนรั่วเนาะ ทำไมนั่งคู่กัน
ผู้เฒ่ามันเก่งปะ หาแนวกินดีดิ
นี่ก็แนวใส่อ่อมหอยรสติ
อืม
เออ
ปักปังก็ได้เงืดบ่แต่งใส่กันเป็นบ่ ถ้าลูกใส่แนวอื่นบ่บ่แซ่บดิ
ต้องใส่ผักกระเดาด้วยแม่
อืม
<laughs>
บ่แซ่บแล้วมันยาวกันน่ะ ก็สิแข็ง
ออมใส่ผักไส้ยังจ้ะ
มันบ่เข้ากันดี
ก็สิอืมบ่เข้ากันแต่ว่าก็สิกินได้อยู่
ลองคนมากับใส่ผักขาน้ำจ้ะค่ะ
อืมใส่ปลาคาก็แซ่บอยู่อันใส่ปลาคา
ใส่ผักขาเนี่ยว่าว่าเป็นอย่างผักขาผักอีตัว
ต้มไข่ใส่ปลาคาน่ะแซ่บเลยเด้ ต้มไข่ ใส่ปลาคา
อืม ไม่อ้วนดีเยอะ ยุสาเฮาขยำบ่เหลืออีกเยอะล่ะปลาบึกตัวเนี่ย
อืม
ปลาบึกก็สิกินละกะ เอียงก็ ลูกเพิ่นออกแล้วนะ ลูกปลาบึกน่ะพี่น้อง อ๋อก็ลืมเขา
อย่าง
แม่ตัวแล้วตัดหัวปีให้นะก็ว่าก็หาซื้อปลานิลอยู่แต่ก็บ่ได้ซั่น ก็ลืมเขา
ตัวนี้บอกกับตองน้องหาสักกัน
บางไหนหัวดำว่าไปซื้อปลานิลมาหาเนี่ย ซื้อใส่หล่ะใส่แล้วว่าลืมเขาเขามียุสายุกันเลยนะ
อีสานเนี่ย แล้วบอกว่า
อืม ดู คิดว่าออก อันนี้เราเสริมโตเพราะไงนี่จะมากินแซ่บไปเลย อืม มันเตือนกับว่าเด็กเงียน่ะมันกดว่าซื่อ ปากหยัน เท่าละปากหยัน
หนังปากหยัง
อืม
หนังมันบ่นี่หนังปาก ว่าสิบ่ให้เหี่ยก็เหี่ย
ผักเสี้ยนตะกี้มันเกิดจากธรรมศาสตร์เพิ่นพอไปเก็บมาคั่นได้อยู่เยซุมื้อนี้คือบ่เห็นซะดอก
นี่มันบ่ปลูกผักเด้
นะ
ตะกี้เกิดอยู่น้ำมันผักตัว เกิดอยู่น้ำมันเฮาเฮ็ดงานผักมีคุณมีหยังมัน
แต่มันบ่มีเสือคือว่าล่ะมันก็บ่มีเลย
ผักเสีย มี มีเสีย
ให้เป็นตะกี้มันก็สิปลิวลงไว้ขี้ดิน เดินหน้าบ้านเขาก็ยังมีเนาะตะกี้น่ะเนาะ เกิดฮอดอยู่บ้านเขาเสริมบ่ได้ปลูกผักปลูกหญ้าก็ได้ ผักเสี้ยนเนี่ย อืมอืม อืม
ครับ ตัดไม่ลอง
ลาบไก่เจียวนะ
อืมเลย สงสัยตัดไม่
ตักน้ำมาให้นะคะตักน้ำไม่ใส่ไว้ไว้ไปล้างมือ
ลาบไก่เขาลาบแบบลาบเป็ดก็ได้อยู่ค่ะลาบด้วย
น้ำไม่ใส่ใส่กะละมังไว้แช่นี้ ตอนนี้คนมือคนเลย
ไอ้แบบ
มี
เขาห้าเป็นน้ำไปร้อยเอาต้นหนึ่ง บักขามตุ่มจากหน่วยเลยนะต้นนั้น
อันไหนมัน
อืมเอามาฝังไปกับหน่วยหนึ่งสินะ ต่อไปบักขามมันสิอึดเด้อพี่น้อง
น้ำล้างมือ
ว่างใช่ไหม
น้ำล้างมือมาให้ก่อน
บักขามเปียกบ้านเขาเนี่ยค่ะ ต่อไปเนี่ยมันสิอึด
เยอะ
เพราะว่าต้นไผ่เพิ่นก็ขาย
ถ้าแปลกบ่เกิดบ่ว่างกันเนี่ย
บ่ขายบ่ขายเพิ่นก็หวงเด้
สุก
บ่ห่วงกับบ่ว่าเด้ซุมื้อนี้ผู้ใดก็นิยมกันว่า ไม้บักขามน่ะเอามาเผาถ่านน่ะ มันเป็นถ่านดี ต้นใดที่มันเป็นหมากแน่เป็นต้นใหญ่เพิ่นก็ไปตัด บางทีน่ะเจ้าของเพิ่นก็เอาถ่านจังซี้นะ ต่อไปเราก็จะได้อึดบักขาม อยากมีแถมเนี้ยไปจากต้นอยู่ สิบปียี่สิบปีไปข้างหน้าเนี่ย
เออตองใส่กะละมังอืมไม่ปล่อยไว้
อืม
เออเอาอันกระซ้อนอันนั้นละไปตอง
แซ่บพี่น้อง
แบบเอา
ข้าวกินน้ำกันเลยเป็นไข่ก็ยกก็แซ่บเยอะ
เอากินเขาแซ่บ
หืม
เอากินเขาแซ่บๆเนี่ย
ตอนนั้นที่นะ
ผักนี่แซ่บ
ไปตองเยอะนะ
อืมฮะเอาอืม
อืม
เข้ากันดีพี่น้อง
เออ
ผักปากแซ่บเนาะ
เคยตองอันละใหญ่ๆ
อืม อะไรเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซะนี่แหละค่ะ พาพี่น้องมาอ้อมหอยน้ำกันแซ่บๆสูตรเฮาอ้อมไปขายนี่แหละอ้อมแบบอาหารพื้นบ้านเฮาเลยค่ะ สูตรบ่มีอย่างไรเนาะค่ะชูรสเกลือน้ำปลาร้าแค่นี้ก็แซ่บแล้วพี่น้องผักหญ้ากับผักปังผักที่เลิศนี่ล่ะลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะแล้วแหละก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสริมหักพี่น้องนะคะ